ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ชูวิทย์มาแล้วค่ะซัดรัฐบาลวิปริตรัฐมนตรีวัฒนธรรมใหญ่กว่ารองนายกรักษาการค่ะ ชูวิทย์จัดหนักค่ะรัฐบาลวิปริตรัฐมนตรีวัฒนธรรมใหญ่กว่ารองนายกรักษาการ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีมติเอกฉันท์สั่งนางสาวแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีค่ะท่ามกลางการรอเข้าเฝ้าและเตรียมถวายสัตย์ปฏิญาณของเหล่าครม.แพทองธาร 1/1 ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะก็คือวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกาค่ะกลายเป็นว่าตำแหน่งรักษาราชการแทนนายกตกเป็นของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะที่ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะโดยวันนี้ค่ะวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ค่ะนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ค่ะอดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยค่ะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook สั่งนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่สะดุดขาตัวเองล้มทุกครั้งกับนายกตระกูลชินวัตรไล่ตั้งแต่ทักษิณพ่อค่ะขายหุ้นชินคอร์ปให้เทมาเซกโดยไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียวทำเอาสังคมรุมประท้วงเกิดม็อบพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทักษิณยืนยันทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการทำถูกต้องแต่ไม่ถูกใจผลรัฐบาลพังกลางอากาศถูกรัฐประหารค่ะยิ่งลักษณ์อาค่ะร่างพรบนิรโทษกรรมสุดซอยเหมาเข่งรวมคดีทักษิณจะลักหลับดันผ่านสภากลางดึกคนประท้วงลามไปถึงจำนำข้าวเวียนเทียนขายเกิดม็อบกปปส.มวลมหาประชาชนออกมาขับไล่แต่ยิ่งลักษณ์ยืนยันทำด้วยความตั้งใจดีคืนความเป็นสุขสงบปรองดองท้ายสุดยอมยุบสภาค่ะตั้งรัฐบาลรักษาการเพื่อรอเลือกตั้งผลจบด้วยทหารออกมารัฐประหารอีกค่ะแพทองธารลูกค่ะคลิปหลุดคุยอังเคิลฮุนเซนค่ะแม่ทัพไม่ใช่พวกเดียวกับเราทำเอาประชาชนเลือดขึ้นหน้าด่าขายชาติแต่อุ๊งอิ๊งยืนยันเป็นเทคนิคการเจรจาโน้มน้าวนะเอาคลิปมาเปิดได้ไงผิดธรรมเนียมที่พูดก็พูดไปอย่างนั้นเพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาผลก็คือสังคมสะอึกกับคำพูดนายกคุณหนูคนออกมาประท้วงเกิดเป็นม็อบรวมพลังแผ่นดินขับไล่ให้ออกจากนายกค่ะวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกสดสดร้อนๆทักษิณแก้เกมหลังถูกครูใหญ่ทิ้งไพ่ไปเป็นฝ่ายค้านจัดโผใหม่ได้วันเดียวยัดเก้าอี้เพิ่มให้อุ๊งอิ๊งควบนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะอ้างว่าจะได้ดูแลโครงการซอฟต์พาวเวอร์ค่ะทั้งๆที่ก่อนหน้าค่ะคนสั่งคนพูดเรื่องนี้มาตลอดคือนายกตั้งแต่เศรษฐายันแพทองธารไม่เคยได้ยินว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นคนนำโครงการนี้แต่อย่างใดค่ะที่จริงก็คือเอาไว้ให้อุ๊งอิ๊งนั่งในที่ประชุมครม.ได้จะได้สั่งการให้เกรงขามเป็นครั้งแรกที่รัฐมนตรีวัฒนธรรมใหญ่กว่ารองนายกรักษาการเพราะศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แค่ตำแหน่งนายกตามด้วยสวร้องนะส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมไม่เกี่ยวเพิ่งโปรดเกล้าตามโผครม.ใหม่ตอนตี 3เมื่อคืนสดๆร้อนๆเช้ามาก็หยุดตำแหน่งนายกอยู่ต่อรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมรู้ทันแก้เกมทันทีบอกแล้วสำหรับทักษิณคำว่ายอมแพ้ไม่มีในพจนานุกรมแต่นับเวลาถอยหลังได้ถึงวันก็ต้องสวดสวดเสร็จก็ต้องเผาเรื่องฟื้นไม่มีเรื่องหนีไม่พ้นค่ะขณะที่วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าแหล่งข่าวจากวุฒิสภาค่ะได้เปิดเผยว่าสวหลายคนหารือกันจะเสนอให้วิปวุฒิสภาพิจารณายื่นศาลรัฐธรรมนูญ2กรณีค่ะ1ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีทูลเกล้าตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมทั้งที่ถูกร้องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญประเด็นจริยธรรมนะและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ด้านศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่2นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งจะนำนางสาวแพทองธารเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังพิจารณาถอดถอนนางสาวแพทองธารออกจากนายกรัฐมนตรีค่ะมีแต่นักกฎหมายของรัฐบาลเท่านั้นที่เห็นว่านางสาวแพทองธารเป็นรัฐมนตรีต่อไปได้และเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณได้แต่นักกฎหมายทั่วไปเห็นตรงกันว่ามีปัญหาไม่น่าทำได้นะอันนี้เป็นแหล่งข่าวที่ระบุออกมาค่ะนอกจากนี้ค่ะแหล่งข่าวจากวุฒิสภาได้กล่าวต่อว่าสวหลายคนเห็นตรงกันว่าควรยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาทั้งสองประเด็นเพื่อเป็นบรรทัดฐานเพราะเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะส่วนประเด็นจริยธรรมของนายกรัฐมนตรีคือจริยธรรมของรัฐมนตรีเช่นเดียวกันถ้านางสาวแพทองธารกับสุริยะมั่นใจว่าทำได้ไม่ขัดจริยธรรมก็ทำนะสวจะพิจารณายื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาเป็นบรรทัดฐานโดยจะพิจารณาในการยื่นต้องรอให้เกิดการกระทำดังกล่าวก่อนค่ะโดยแหล่งข่าวจากสวกล่าวต่อว่าขณะนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญค่ะกำลังพิจารณาคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเพราะเหตุไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และพฤติกรรมผิดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงค่ะแต่นายกรัฐมนตรียังคงนำชื่อตนเองทูลเกล้าให้ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งสวหลายคนเห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ประกอบ 82 และ 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 และนายสุริยะรักษาการนายกรัฐมนตรีไม่ควรนำนางสาวแพทองธารเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณและนางสาวแพทองธารไม่ควรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ